Local vendor ไม่เป็นไรเนี่ยก็คือเตือนหมึกหมด ให้ซื้อหมึกใหม่ กดไว้หกวิแล้วกดโอเค จะเข้าไปโหมดที่โหมด Engine กดโอเคเข้าไป พอหลังจากเข้าโหมด Engine เข้ายัง
อ้าวค้าง
เครื่องมันเครื่องมัน alert อยู่ เดี๋ยวเพิ่งนะ กดพอไป หลังจากเข้าโหมด Engine แล้วกดเลขเจ็ดอ่า แล้วกดโอเค แล้วกดเลขแปดศูนย์สี่อ่า แล้วก็จะเจอ พี เอ็ม counter reset ถ้าเกิด reset แล้วกดโอเค reset ได้เลย แล้วถ้าไปหาตัวอื่นก็กดลูกศรขวาไปเรื่อย เพื่อไปหาตัวอื่นๆ เห็นไหมพอจะกดโอเค แล้วก็ไปเลื่อนขวา หา พี ซี ยู back ซี เอ็ม ต่างๆ แล้วก็มี พี ซี ยู all แล้วพอกดโอเคเข้าไป โอเคเข้าไปก็จะขึ้นตรงนี้ให้ขึ้น execute ก็กด execute นะครับ พอหลังจากมันขึ้นว่า complete แล้วก็ปิดเปิดเครื่องใหม่ได้เลย โอเค เรียบร้อย